หัวมันหน่อยเดี๋ยวมันออก
นี่บ่เห็นดอกเนาะ เห็นบ่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ KPP Channel and ทีมงานสิพาทุกคนไปหากุจีในกกบุกดอกบุกหนาในกระแบ แต่ว่าตอนนี้นะเห็น หมากว่า เลยมาจอดกินก้อน เพื่อประทังชีวิตของเรา เมื่อแหละโบ โอ้เป็นจะแสบแต่มันจะบ่หล่นใส่หัวซะก่อน พอแล้ว โอ้ย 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 นี่คือ this is what they call ลูกหว้า นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าของอา เอดจ้ะน้องพ่ออายเนาะ มากว่า เปรี้ยวแห้งแสบแห้ง ไม่ได้กินนานเติบเลยเนี่ยน้องโบ อร่อย ลิ้นก็สิเป็นเลยแหละ เออ ดึงมาเลย เข้าไปประเทศก็จะวางเข้าแล้วก็คือดาวหัวเอา อันนี้ก็เป็น กกกระแบน้องเกดเพิ่งเข้าไปเอาจ้ะเพราะว่าเพิ่นว่างเข้าแล้ว เพิ่นตัวน้อย มาเบิ่งใกล้ๆลูก
เขาคิดแล้วว่าต้องมีสาม
สามตัว
ถ้าว่ามันลงดินไปแล้ว เพราะว่ามันมีหัวเถาๆนำ
บ่
หลาย
หลายบ่
หลาย
ไปขุดจ้ะ
ปะย่างเข้าไปเลย
เนาะ
เข้าโตเบาอยู่มันเป็นโตนัก
นี่เด้ จับอัน เกต
รุดไปแล้ว
ไปต่อ
ก็เขาเห็นมันมีแล้วเขาก็เลยเก็บมา มันแสบกว่า
ไปขุดตัวแก่ปะ
มัน
มันจะแสบกว่าใน ตัวนี้บ่คับปันไดจ้ะ บ่มีด้วยซ้ำไป มันลงแล้ว นี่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  นี่ค่ะโอ้โหใกล้ๆลูก นี่ค่ะ มามาเปิดเปิดเปิดลูก เบอร์อยู่บ่ลูก ค่ะ นี่ค่ะ กุจีกระแบ เก็บเก็บเก็บ แค่อันนี้เก็บ เดี๋ยวขุดเบิ่งก่อนนะ ไม่ลง ลงไหม มาลง มาลง ถุงไว้เหมือนเดิม นะคะ ไปต่อค่ะ บ่ค่อยมีว่ะมันนี่ มีบ่เนี่ยโอ้ยมี เกดมา
เอาบ่แม่นขวดอยู่นำนาย
เอาบ่
ฮะ
แม่น อันเดียว อึดเด้อจ้ะมื้อนี้จักก็เป็นหยัง นี่ค่ะ
มีน้ำเด้อ
ไปปะอันนี้นี่ ต้องมีฝนตกแน่นอนเลย ดินอ่อนๆ เอา ก็เป็นแบบนี้มื้อนี้ ไปค่ะ แล้วลูกโมมี นี่เลย อ๋อมี นี่จ้ะ
บ่ได้หลายได้
ฮะ
บ่ได้หลายได้นอนตัวบักใหญ่บ่กล้าจก
อ๋อนี่ ตัวนี้น้องโบสี่ตัวจ้ะ มันนี่ก็บ่ขุดปานใดดอกเด้อเพราะว่ามันบ่ค่อยลงดินจักก็เป็นหยัง สี่ตัว ไปต่อ มันนี่เป็น นี่ปุ๊หลาย โอ้ย
ตัวใดที่มีหนอนเฮาบ่เบิ่ง
โอ้ยคันเด้อเกดอย่าจับเด้อคัน
จับ
คันแห้ง นี่ ได้พอเกงแล้วเด้อ ธรรมดาบ่ มันตัวนี้บัดนี้
ขึ้นไหม
โอเคบ่ เกด ทำไมแม่ อ๋อคันด้วยจ้ะ น่าใส่ถุงมือยังทะลุเลยความคัน
ความรู้สึก
ความรู้สึก
เออเฮาบ่กระเตื้องเลยเฮามือเฮาหนา
นี่ นี่ ลงดินบ่ตอนนี้กดบังเอิญ นี่ไหม อ๋อนี่ โอ้คันหมดนี่แดดพร้อมบัดนี้ สองตัว หมดยัง ไปค่ะ
เขียวตัว
แปลกว่ะมันบ่ลงหัวเลย มาจ้ะ ก็เยอะอยู่นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ ไปต่อ มีอันเดียว มีไหม
มีอยู่
โอ้โห สามอันสวยมาก
ละเอียด
มาดูน้องโบมาบ้างลูก นี่ได้มีแล้วนี่
นี่
นี่เลย
บ่เห็นตัวนั้น
นี่เลย
ตัวหาบ่เห็น แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีบ่มี
คันแฮง คันย้อนเหยื่อดอก คิดว่า
มด
นี่จ้ะ
โบเตะหางมด ตก ตก ตก
สองตัวบ่แม่นบ่ตก ฮะ
ตัวเดียว
นี่สี่ตัวเลยตัว
ข้างหลังโบก็มีเด้อ หางมด
อ้าว มันคือบ่มีลงหัวมัน บ่มีลงหัวเลย มันนี่แปลกแฮง ปกติเต็มในหัวนี่ ไปลง นี่จ้ะ โอ้ย
นี่เด้หางมัน
มา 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 เอา ค่ะ ได้หลายแล้ว พอกินเที่ยงแล้วจ้ะ แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ แต่หน่อไม้หน้าตาทำเด็ดไปลูกไป เอามานี่ มันมีเลยจ้ะนี่ นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้ดก อันนี้ดกเวอร์จ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คนจ๋า มาแทะหากินมัน มีแต่น้ำแปลกเนาะ ตัวใหญ่มันบ่ค่อยเข้าอยู่ มันงามงาม มันบ่อยู่ ปะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แค่3อัน
มันบ่อยู่ข้างในฮะ
ถ้ามันอยู่มันจะมีหูเข้าไปเลยนี่มันบ่มี ตกไปทางเนาะ นี่ซุ่มซุ่ม มีไหม ไม่มีอันนี้มีบ่บ่ มีอันเดียวสองอันจ้ะมาบ่
ถ้าเหมือนมีคนมา
นี่ค่ะ ไม่หาหลายตรงนี้เพราะว่า มันสิเที่ยงแล้ว เอาน้ำมันแล้วก็เมื่อ แกงพาพี่น้องกินเด้อ นะคะแต่น้องเกดมาเบิ่งด้วยได้หลายสำหรับเลยลูก บ่ได้หาดอกอีดอกมันนี่ ห่อนแห้งหลาย นี่ค่ะ ทำไมกับพอดีกินแล้วเอาไปแกงใส่หน่อไม้ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปซับหน่อไม้อยู่นาค่ะ ไปกันเลยมา เรียกมา
หน่อไม้หยัง หน่อไม้หยัง
มาจ้าพาพี่น้องมาหน่อไม้อยู่นะ ไปแกงเที่ยง ใส่ กุจี โอ้ย เอาจังไดบัดนี้ หกคักแท้ ตากล้องเข้าก็ได้หรอกจ้ะได้เข้าเอง เอาเกณฑ์หาท่าเลยลูก เอาจากสามหน่อนี่ก็พอเก่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด โอ้ย ไม่อยากค่ะ อะไรกันนักกันนะ อ้าย นี่ค่ะ ได้แล้ว หนึ่งหน่อ อีกสองหน่อก็พอกินละ ไปน้องโบ อันใหญ่นี่บะ
อันน้อยลองเปิดเบิ่งหนามันมีหอยกัด
นี่จ้ะ แป อู้เต็มเลย เจ็ดคุมเลยตัวนี้น้องโบ
น้อยอ่ะตะไคร้ไข่ มันเป็นแหนงแล้วก็น้อย
บ่มี
จ้า
ไม่มีสุกด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะต่อย
นี่มีคนมาเอาแล้ว
เดี๋ยวฉันจะต่อย
มีคนมาเอาแฟร์
นี่เธอ เอานี่เร็ว เอานี่มาโต้ง
ถอดยากนะ เอาดีๆ
เออแม่นว่ะแก อันนี้อีกหน่วยหนึ่งเนี่ยมันเฮิมเนี่ย
แม่นว่ะ อุ้ยบ่ต้องเอาใส่กลุ่มดอกเอาสิใส่ เอาขอกินอซอได้ปะ
นี่ค่ะ อันนี้เฮิมแล้ว
เอาขอกินอซอได้ปะ
อ้าวน่ะ
อาสาสมัคร
เออนั่นนี่ อันนี้เนาะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ไหนหรอก นี่คือจริงอย่างนี้ เริ่มแล้วเหมือนกันเนี่ยคนไปในพอดีแซ่บมองแสน <laughs> ฟาดใส่หัวตะกองนี่ ตกแล้ว นี่อย่างมาตก ตกจ้ะ น้ำมันพาไปซุป
ควายมาจากที่ไหนหรือ บ้านเจ้าอยู่ทางไหนหรือ
กับ น้ำปลานะจ๊ะ
บ้านเจ้ามาอยู่ทางโน้นบ้านพี่มาอยู่ทางนี้
นะคะแล้วน้องนะ โอเคพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้ ก็เป็นคลิป หากุจิแล้วก็ไปเอาหน่อไม้ได้หน่อหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็จะไปเอาอยู่เฮือนอยู่จ้ะแต่ก็ขอลาก่อนพี่น้องเมื่อนี้เบิ่งควาย สวยงามมาก คุณคลิปมาเลย และทีมงานก็ขออนุญาตลาก่อนนะจ๊ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ที่เมื่อเทให้เบิ่งอยู่เฮือน
มัดหัวมันไว้นะ
ฮะ
มัดหัวมันไว้เดี๋ยวมันออก
นี่ไม่เห็นตรงเนาะ เห็นปะ นี่จ้ะ สองแล้วเอามา อันนั้นใหญ่ซื่อๆแล้วจ้ะ ไม่มี
เอาแล้ว มีละ
บ่มี
นายมีมดอยู่หูเฮาอยู่บ่
นี่ก็บ่มีจ้ะ บ่มี โอ้โห เต็ม เดี๋ยวให้เบิ่งอยู่เฮือนเต็มเลยจ้ะ สองนะคะ สามนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้นี่กลับไปแล้วแต่เอ่ยบอกว่ามีนอนหนึ่งซ้ำขากูนี่ ก็เลยกลับมาพิสูจน์ว่ามันมีอยู่บ่ซ้ำขากูนี่
ชัดขึ้น
โอ้ หักเอาเนาะ
อืม ถ้าหักได้ อุ้ยเราเห็นหน่อเล็กๆด้วยอะ
นั่นแหละ
ไม่แนมขึ้นเทิงๆนะ
อ๋อ
แหนงเล็กๆใช่
นี่เหรอ
เย่
ได้สนี พอแหละ
หักอีก
ฮะ
หักอีกร่องหนึ่ง
หักอีก
อืม <laughs>
มีอะไรนี่
ถ้านะอายมีแรง
มันเป็นหน่อไม้หรือมันเป็นไม้ เกต เป็นไม้ละ
ออกมาซะ ตัวทางใต้หันเน่าบ่
เอ๊ะ เก่งไหมขาดดาก เก่งขาดดาก โอ้ชีวิตมาดาม นี่คือ อาหารเที่ยงที่ อันโอชาของเรา
ยังไงหลังแล้วอีกนิดนึง
โอ้ยโอ้ย นะ โอ้ยพี่น้องจ๋า มาเบิ่งขนาด สิพาไปหาหน่อไม้นี่หน่อไม้หลายแฮงนะจ๊ะหน่อไม้ธรรมชาตินะแต่มันฮ้อนแล้วบัดนี้หน่อไม้มันแดกดักแฮงพี่น้องจ๋า เมื่ออีหลีได้บัดนี้นะ เดี๋ยวสิไปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เฮือนเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะหลายแฮงตัวนี้ ตัวนี้เกตปูเป็นร้อยเวอร์ไปตัวนี้เลย ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ โอเคพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิพาพี่น้องเมื่อแก่เนาะค่ะเนาะ จะไปเบิ่งข้างในว่าเป็นแนวไหนไปกลับบ้านกันเลยค่ะบ๊ายบาย